Listen to the fever of a glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet and drink a beater strong. I got a high stretch feeling like a beaver bum. Ah, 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 ah.
ได้ทำการจองรถเลยเนาะเพราะว่าพี่เขาบริการตอบเร็วเร็วมาก ก็พอมาเห็นรถตัวจริงนะครับตัดสินใจซื้อได้ทันทีเลยเพราะว่ารถสภาพยังดีดีมากๆจริงๆสุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยครับก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับที่นี่นะครับชะนีขายรถเขาสามารถแนะนำแล้วก็เรื่องการบริการนะครับเขาตอบได้เร็วมากๆเรื่องราคารถก็ค่อนข้างถูกใจด้วยครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับเรานะครับเพจชะนีขายรถนะครับ วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามารับรถนะครับคันสวยของเราด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปพบกับลูกค้าของเรากันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องฟุกครับสวัสดีครับก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับน้องก็เข้ามานะครับรับรถคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปนะครับ น้องเข้ามาเห็นรถปุ๊บนะครับ น้องถูกใจมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่น้องเนี่ย วัยใกล้เคียงกับคนขายนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็มีการต่อรองราคากันนะครับมีการต่อรองราคากันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็เอาตรงๆเลย น้องก็เป็นคนที่ตรงๆนะครับก็
ครับ
ต่อรองราคากันว่าอ่ะพี่ผมขอเป็นส่วนลดได้ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวน้องไปเก็บงานต่อเอง
ใช่ครับ
นะครับ ก็สุดท้ายด้วยตัวที่เราคุยกับน้องและถูกคอกัน
อ่าใช่พี่
เนาะก็สุดท้ายเราก็เลยว่าอ่ะได้ตามนั้นเลย ก็ลดราคาให้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ให้น้องเขาไปจัดการต่อเอง
ครับ ครับ
นะ ก็เดี๋ยวให้น้องช่วยแนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะครับ ว่าหลังจากที่น้องมาเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างถูกใจไหมรถสวยไหมแล้วก็การบริการเราเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับตั้งแต่คุยกับพี่มาก็ได้ทำการจองรถเลยเนาะเพราะว่าพี่เขาบริการตอบเร็วเร็วมาก
ครับ
ก็พอมาเห็นรถตัวจริงนะครับ ตัดสินใจซื้อได้ทันทีเลยเพราะว่ารถสภาพยังดีดีมากๆจริงๆ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ลองอะไรเยอะเลยสุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็การบริการของเรานี่คือว่าตอบโจทย์เราทุกอย่างเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะ อยากจะให้น้องฟุกนะครับ ช่วยเชิญชวนนะครับ ลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถยนต์มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยช่วยแนะนำเชิญชวนให้หน่อยครับ
ได้ครับ ครับก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับที่นี่นะครับชะนีขายรถเขาสามารถแนะนำแล้วก็เรื่องการบริการนะครับเขาตอบได้เร็วมากๆเรื่องราคารถก็ค่อนข้างถูกใจด้วยครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องฟุกอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาบริการเข้ามาใช้บริการเรานะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไป ดูกันต่อนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ รถมือสองตามสั่งชะนีขายรถเยี่ยม
ซื้ ขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเรา ให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ